มาเรามาดู TRAVO 4TREX TRAVO 4TREX คือรถตอนเดียว 4x4 นั่นเองนะครับ สีที่เราเห็นจะเป็นสีแอดใหม่นะครับ สีเทาใหม่นะครับ สีนี้ สวยมาก บอกเลยว่า สวยมากสวยมากครับ แน่นอนครับในรุ่น 4TREX ตอนเดียว มีการปรับใหม่ หน้าใหม่ แล้วก็ คอนโซลภายในใหม่ไฟท้ายใหม่ครับ เครื่องยนต์นะครับยังเป็นบล็อกเดิมอยู่นะครับแต่ว่ามีการ อัปเกรดนะครับ กล่อง ECU ครับอัปเกรดเครื่องยนต์ ให้มันประหยัดเพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่ระบบ Auto Stop Start เข้ามาครับให้มันประหยัดมากยิ่งขึ้น ด้วยขุมพลังครับ 2,800 ซีซี 204 แรงม้า ถ้าเป็นเกียร์ manual อยู่ที่ แรงบิดอยู่ที่ 420 ออโต้อยู่ที่ 500 นิวตันเมตร แรงเหลือๆครับ อ่ะเรามาชมกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า LED ครับโปรเจคเตอร์ LED นะครับ bi-beam ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันครับอยู่ในหลอดเดียวกัน อ่ะแล้วก็ ไฟหรี่ครับจะเป็นหลอดไส้ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแต่ว่าไฟหน้า มี เขาเรียกว่า เป็นบล็อกเดียวกันกับในรุ่นครับ Prerunner มา รุ่นนี้ครับใส่เซ็นเซอร์ครับรอบคันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า2จุดแล้วก็ด้านท้ายอีก4จุดครับรวมเป็น6จุดครับส่วนไฟตัดหมอกครับไม่ได้ใส่มาให้ ไฟตัดหมอกก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะฮะ แล้วก็ส่วนตัว กระจกด้านหน้า มาพร้อมกับช่องระบายอากาศครับรังผึ้ง สีเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ดูสวย ส่วนตัวเรดาร์ครับก็ติดตำแหน่งเดียวกันกับในรุ่นครับอื่นๆครับ ตัวนี้ครับเรดาร์ตัวนี้ครับเตือนก่อนการชนแล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะฮะใส่มาให้ แล้วก็ตัวลิ้นกันชนครับด้านล่างครับจะเป็นสี ดำครับเป็นดำด้านนะครับดูแลง่ายครับ แล้วก็แข้งกันเครื่องครับก็จะเป็นสีดำครับ แล้วก็มีขอลากจูงครับด้านหน้า2จุด2ตำแหน่ง แล้วก็โลโก้ Toyota ครับ อันนี้เป็น แถบด้านข้างจะเป็นสีดำด้านครับแล้วก็โลโก้เป็นสีเงิน
หล่อมันก็ใหญ่กว่าเก่า
เรามาดูมุมนี้กันครับมุมนี้ก็ เป็นมุมหล่ออีกมุมหนึ่งนะครับ ผมว่าโอ้โหสุดเลยนะใส่ระบบความปลอดภัยให้มาครบครันเลยครับ สุดจริงครับ ตั้งแต่เตือนก่อนการชนละครับเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันอีกยังไม่เพียงพอครับยังมี VSC TRC ครับแล้วก็ ยังใส่ Blind Spot RCTA โอ้โห จะใส่อะไรมาเยอะขนาดนี้ยัดมาแบบล้นๆเลยดีนะที่ไม่ใส่ดิสเบรกหลังมาให้ครับ เพราะว่ารถบรรทุกมันจะเป็นต้องใส่ดัมเบรกด้านหลังนะครับ เพื่อหนึ่งความทนทานเนาะ โอเคมา ชมล้อกันนะครับ ล้อเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับขอบ 17 นิ้ว ยางขนาด225 225 70 R17 R17C ยางก็เป็นยางบรรทุกครับอันนี้เป็นยางดันลอปนะครับแล้วแต่รถว่ารถไหนจะใส่ครับ ยางยี่ห้ออะไร แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าครับก็เป็น double wishbone ครับอิสระปีกนกคู่ครับส่วนด้านหลังก็เป็นแหนบ ซ้อน 5 แผ่นนะครับอย่าลืมว่าแหนบซ้อน 5 แผ่นบอกแล้วว่าบรรทุก ครับแบบจุจุไปเลยจุใจไปเลย แล้วก็ครับ ฟอนต์ Hilux ครับ ด้านข้างก็เป็นฟอนต์ Hilux ใหม่ครับพร้อมกับระบบ 2.8 ครับก็คือเครื่องยนต์ 2.8 นั่นเอง กระจกข้างเป็นสีดำครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับปรับพับมือนะครับ โอเค พับมือครับพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า แล้วก็กระจก เนี่ยเห็นไหมครับ ใส่ blind spot มาให้นะครับสัญลักษณ์ blind spot เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน โอเคใส่ blind spot มาให้ เดี๋ยวให้ชมขับภายในกันนิดนึงมือจับก็เป็น สีดำธรรมดาครับดำด้านครับดำด้านดูแลง่ายครับดูแลง่าย แผงประตูครับด้านข้างครับ ก็เป็นแบบ hard นะครับแบบ hard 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 โอเคอันนี้ก็แบบ ดำด้านให้มันดูแลง่ายอ่ะเนาะ รถใช้งานครับเอาเป็นว่ารถใช้งานก็ประมาณนี้ครับ มีที่วางแก้วมีลำโพงให้ ครับ แล้วก็ลำโพง tweeter ครับก็อยู่หน้าคอนโซลครับเหมือนเดิม แล้วก็ที่วางแก้วครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลยครับเป็นช่องให้เลยครับ จะไม่มีที่ปิดแล้วก็ช่องเก็บเอกสาร ก็จะเป็นช่องให้เลยครับไม่มีที่ปิดที่เดียวกันเนาะ ก็ใช้งาน ด้านบนหน่อยเก็บของครับด้านล่างก็เก็บเอกสารได้เหมือนเดิมครับ โอเคประมาณนี้ เบาะผู้โดยสารก็เป็นPVC ครับ ออกแบบคล้ายหนัง นะ โอเคคู่หน้า ตัวนี้ก็จะเป็นเพจครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น เขาเรียกว่าไอตัว scuff plate ครับจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ scuff plate จะเป็นชิ้นเดียวนะดูแลง่ายดูแลง่าย ส่วนบันไดข้างครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ผมว่ารถมันสูงครับรถมันสูง ถ้าไม่ติดก็จะขึ้นยากนิดนึงเนาะ เนี่ยดูความสูงของมัน รถสูงนะสูงสูงสูง มาดูเทียบกับ Hilux Champ โอ้โหสูงสูงเชียว โอเคถังน้ำมันก็จุได้80 ลิตรครับเหมือนเดิมครับขอ 1 2 3 4 5ก็จะเป็น5ขอครับรถตอนเดียว วันนี้ ก็มีสัญลักษณ์ครับ 4TREX กับสติ๊กเกอร์ 4TREX อยู่ที่ด้านท้ายรถนะครับ 4TREX บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อครับ ส่วนไฟท้ายให้ชมไฟท้าย ไฟท้ายผมว่า โคตรดูดีเลยนะ ถึงจะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา ผมว่าก็โอเคนะดูดีครับ ไม่มี blind spot RCA ครับ อยู่ด้านในไฟท้ายเนี่ยครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Toyota ครับเป็นสีดำเงาครับสีดำเงา แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่3ครับ LED พร้อมกับกล้องถอย โอเคอันนี้กล้องถอยครับ แล้วก็สัญลักษณ์ครับฝั่งด้านขวาคือเป็นสัญลักษณ์ของ Hilux แล้วก็ TRAVO โอ้โหทีเด็ดเลยเนี่ยเห็นเซ็นเซอร์ไหมครับ เนี่ยเซ็นเซอร์ด้านท้าย ให้มาเลยครับ4จุดด้านท้าย กันชนก็มากับ ตัวรถเลยนะครับมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับด้านท้าย กันชน ไม่ได้ซื้อละนะครับกันชนท้ายมากับรุ่นรถเลย ยกเว้นในรุ่นครับ รุ่นตัว standard หรือว่าตัวเตี้ยคอยชมว่าจะมีไหมผมว่าคงไม่มีหรอกเพราะว่ามันเป็นรุ่นมาตรฐานเนาะความสูงมาตรฐานความเตี้ย หรือเรียกว่ารุ่นมาตรฐานรุ่นเตี้ยนั่นเองครับไม่น่าจะใส่มา แล้วก็ส่วนตรง ที่เหยียบด้านข้างขึ้น ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อครับสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับสามารถเปลี่ยนออกได้แล้วก็ใส่ เพื่อเหยียบด้านข้างขึ้นไปได้ แล้วก็ส่วนตัว คิ้วด้านข้างครับสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ ตัวคิ้ว ซุ้มล้อด้านข้าง ไม่เป็นปัญหาครับใส่ก็หล่อเลย ใส่ก็หล่อเลย อ่ะ ลืมเปิดให้ชมครับว่า ฝาท้าย ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายโห บอกว่า สุดเลย อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน อันนี้ก็เป็นสลิงเหมือนเดิมครับ ที่ปิดก็ ยังใช้แบบนะครับแบบปิดแบบนี้อยู่นะครับ ใครที่กำลังเล็งครับ รุ่นขับเคลื่อน4ล้ออยู่ครับแนะนำเลยครับรุ่นนี้ เรามีรถนะมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ มีรถพร้อมส่งมอบอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ manual ครับ เกียร์ manual มีทั้งออโต้มีทั้ง manual ครับให้เลือกครับ ราคา manual อยู่ที่774ครับราคาออโต้อยู่826มา ใครชอบ manual หรือออโต้ครับเลือกกันเลยครับ มาเดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ ฝั่งด้านคนขับ เมื่อเปิดก็จะมีรูกุญแจครับโอเคนะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมท ด้านข้างก็เป็นแบบ soft นะครับเป็นแบบ soft soft หมดเลย แล้วก็แผงควบคุมสวิตช์นะครับ สวิตช์ ปรับด้วยไฟฟ้าพับต้องพับ manual กระจกนะครับออโต้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าใช่ไหม นะครับ ลงออโต้ ขึ้นออโต้ ฝั่งผู้โดยสารครับ ก็ขึ้นลงออโต้เช่นเดียวกันมา จัดให้ เต็มๆ เดี๋ยวให้ชมเบาะก่อน เบาะเป็นเบาะ PVC ครับดูแลง่ายครับทำความสะอาดง่าย สีดำ ประมาณนี้โน้นฝั่ง แล้วก็คอนโซลนะครับ ก็มีปุ่มปรับไฟหน้าครับ เป็นปรับ manual นะครับ ปรับสูงต่ำของไฟต่ำ แล้วก็ปุ่ม PDF ครับ ปุ่มขจัดคราบเขม่าแล้วก็ อันนี้ฝาถัง ฝากระโปรงหน้าครับ อยู่ตำแหน่งเดิม ที่วางแก้วครับ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไฟครับ เปิดปิดเองครับ ไม่ใช่ออโต้ เดี๋ยวให้ชมพวงมาลัยครับ หน้าพวงมาลัย ผมว่า แจ่มนะพวงมาลัยอ่ะครับ มีปุ่ม multifunction ครับ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมหน้าจอ LED ครับ ฝั่งขวาก็ เป็น โหมดควบคุมเครื่องเสียงครับ ด้านข้างครับเป็นสีดำเงา สวยดีสวยดีครับ มีโลโก้โตโยต้าแล้วก็แอร์แบ็ก เรือนไมล์ก็เรือนไมล์ดิจิตอล ครับ เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับเรือนไมล์ โอ้โหจัดไปครับ เดี๋ยวพาขึ้นชมด้านใน เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ อันนี้ยังเป็นแบบเสียบสายนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้ว แล้วก็แอร์นะครับ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับ แอร์ manual มี ช่อง fast charge แบบ Type C ครับ ให้มา 2 ตำแหน่ง fast charge 1 จุด แล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องเสียง 1 จุดครับ เป็นแบบ Type C ครับ แล้วก็มีเกียร์ 4 ครับ มีปุ่ม Diff Lock ครับ ล็อกเฟืองท้าย Auto Stop Start ครับ แล้วก็ VSC TRC เกียร์เป็นเกียร์ manual ครับ 6 speed เกียร์ manual 6 speed เบรกมือครับ ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่ แล้วก็มีช่อง power outlet ให้ 1 จุดครับ ประมาณนี้ กระจกมองหลังครับ กระจกมองหลัง ตัดแสงธรรมดาครับ ตัดแสงธรรมดา แล้วก็ไฟในเก๋งครับ โอ้โห LED LED ไฟในเก๋ง LED ฮะ แล้วก็กล่องเก็บแว่นตา ไงล่ะ ตอนเดียวใส่ไฟ LED มาให้ แหลมเลย ที่บังแดดครับให้มาคู่หน้าครับ ไม่มีกระจกนะครับ ที่จับ มือจับประตูก็ให้มา 3 ตำแหน่ง ผู้โดยสาร 2 แล้วก็ด้านคนขับ 1 ครับ โอเคประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปสรุปกัน มาเรามาสรุปกันสำหรับเจ้า TRAVO ครับ Hilux TRAVO 4TREX รุ่นขับเคลื่อน4ล้อ หลักๆเลยครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ bi-beam นะครับเป็น LED ไฟสูงไฟต่ำครับอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ครับเป็นหลอดไส้อยู่ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์ครับ6จุดหน้า2หลัง4แล้วก็ ให้ระบบเตือนก่อนการชนครับ PCS แล้วก็ เตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัว นะแล้วก็ ใส่ Blind Spot RCTA VSC TRC แล้วก็เกียร์ 4 Wheel Drive นะครับแบบใหม่ กันชนหน้านะครับดีไซน์ เป็น เขาเรียกว่าสีเดียวกับตัวรถ เป็นแบบรังผึ้ง แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีครับ204แรงม้าครับแรงเหลือ แล้วแต่คนชอบมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้สีรถมีเลือก3สี มีสีเทา สีบรอนซ์เงินแล้วก็ สีขาวครับมีเลือก3สี อ่ะ สำหรับใครที่กำลังติดตามรับชมอยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องของเราด้วยแล้วกันครับเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับทางช่องของเรานะครับ ให้ได้มีแรงใจนะครับมีกำลังใจให้แฟนๆ ทำคลิปให้แฟนได้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหน บ๊ายบาย